สวัสดีจ้า ใส่ปุ๋ยยางค่ะ ฝนตกแล้วเมื่อคืนวันนี้จะใส่ปุ๋ยยางกัน ปุ๋ยนี่ไปผสมเองนะคะเด้อ ผสมเอง มักสูตรใดก็ผสมเอาซื้อปุ๋ยมาผสมเอาจ้ะ นี่คือสูตรที่เราใช้ ปุ๋ยสกย ใส่หน่อยใส่หลายตามใจชอบจ้าอันนี้หาอะไรก็จะใส่ประมาณสามถุง สามถุงนี่บ่น่าจะพอนะ เพราะใส่อีกปลาหนึ่งไม่หลายละ ป้ายางก็จะอยู่ทางนู้นป้ายางจะอยู่ทางนั้นจ้ะเดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยยางกัน ใส่ทิ้งไว้จัก ครึ่งเดือน ค่อย เปิดหนาเนาะค่ะเนาะ ใส่ไว้จักครึ่งเดือนค่อยเปิดหนา ปากกันเปิดไปแล้ว เขาเอิ้นสูตรหยังนี่อ้าย
ยี่สิบเก้าห้าสิบแปด
ยี่สิบเก้าห้าสิบแปด ผสมเป็นสูตรยี่สิบเก้าห้าสิบแปด แค่สองอันก้อนก็ได้ดอก แค่สองอันก้อนอันนึงเอาไว้ทานั่งนะ เอาไว้นั่งนั่งวาน เริ่มใส่ปุ๋ยยางกันหรือยังเนาะจ้าช่วงนี้ก็เดือนพฤษภา ฝนมาแล้ว เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยพร้อมการกรีด
ฝน จะมีฝน
เพิ่งจะมีฝน เพิ่งจะมีฝนมาเพิ่งจะได้กรีดยางเพิ่งจะได้ใส่ปุ๋ยเนาะ บ่อ้าย โอ้ยเนาะอ่า ได้ไปตัดคลิปอีกแล้วบัดนี้
ยัง
ผมว่าเนาะ
ไม่ได้ดูกับทายห้อง
มันไม่สุภาพนั่นงัดอีหยังอีกอีกว่าบัด อ่ากันยุงค่ะ ยากันยุงว่าเข้าไปในป่ายางตอนบ่ายๆนี่ก็รู้สึกว่ายุงเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะป้องกันไว้ก่อน ก็สิเอารถแล่นเข้าในร่องยางเลยเนาะจ้ะ เอารถแล่นเข้าในร่องยางผู้นั่งว่านทางนี้ก็สินั่งว่าน ว่านไปเลย
เนาะ คือกันเนี่ย
ฮะ
เงิน ถ้าเกิด
บ่ <laughs> บ่ให้หนูขึ้นหนูย้านตกเนาะหนูบ่ขึ้นแล้ว คนนั้นย้านตก